ท่านประธานที่เคารพ ผมธีรชัยพันธุมาศผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังพรรคก้าวไกล ขออนุญาตท่านประธานอภิปรายญัตติเรื่องปัญหาสินค้าเกษตรตกต่ำและปัญหาราคากุ้งตกต่ำ ท่านประธานที่เคารพครับ ในส่วนของกุ้งมันจะเป็นภาพสะท้อนของสาเหตุซึ่งเป็นแบบฟอร์มเดียวกับสินค้าเกษตรอยู่เกือบทุกประเภทซึ่งคล้ายๆกันว่าเหตุใดถึงตกต่ำ เรามาดูในส่วนของกุ้งก่อนนะครับ เราปีห้าสามเราเคยผลิตกุ้งสูงสุดได้ทั้งหมด หกแสนสี่หมื่น ตัน ส่งออกได้ถึง สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ ตันมูลค่า หนึ่งแสนล้านบาท ในปีห้าสี่เราสามารถสร้างมูลค่าส่งออกสูงสุดที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท แต่ผ่านไปสิบปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลผลิตกุ้งไทยเหลืออยู่เพียง สองแสนแปดหมื่นสี่พัน ตันมูลค่าส่งออกถึงเอ่อออกมีเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปด ล้านบาท ก็พอสรุปได้ว่าประเทศไทยมีมูลค่าเสียหายจากการเสียโอกาสกุ้งไทยในช่วงสิบปีไปถึงประมาณ ห้าแสน ล้านบาท นี่คือการลด อย่างมีนัยยะเศรษฐกิจสถิตินะครับ ผมอยากให้ดูตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งก็คือในส่วนของผลผลิตกุ้งในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับแบ่งออกเป็นกุ้งกุลาดำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ตัน กุ้งขาว สองแสนห้าหมื่น หกร้อยสี่สิบสาม ตัน นั่นหมายความว่ากุ้งขาวหรือกุ้งแวนนาไมเนี่ยนะครับมีถึง สองแสน กว่าตันกุ้งกุลาดำเป็นห้าหมื่นกว่าตัน ทั้งที่ในส่วนของการเลี้ยงกุ้งของไทยตั้งแต่แรกเริ่มในการเลี้ยงมาสิบกว่าปีก่อนหน้านั้นเป็นการเลี้ยงกุ้งกุลาดำ กุ้งกุลาดำนั้นมีการเลี้ยงเนี่ยประมาณสี่เดือนครึ่งถึงจะได้ผลผลิตต่อตัวเนี่ยต่อกิโลประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบตัวต่อกิโลแต่กุ้งแวนนาไมหรือกุ้งขาวนั้น เวลาเลี้ยงนะครับใช้เวลาสามเดือนกินจุกินได้ทุกเรื่องแล้วก็โตเร็วแต่ขนาดกุ้งประมาณร้อยตัวโลขึ้นไป ปีสี่ห้านะครับกรมประมงได้ส่งเสริมการเลี้ยงกุ้งขาวและได้มีบริษัทยักษ์ใหญ่ทางเกษตรของประเทศไทยเข้ามาส่งเสริมการเลี้ยงขายอาหารกำหนดพันธุ์กุ้งแวนนาไมเข้ามาแทนกุ้งกุลาดำ แต่กุ้งกุลาดำเป็นกุ้งที่มีราคาอร่อยมีรสชาติมีราคาสูงกว่าเป็นกุ้งระดับที่พรีเมียม กุ้งขาวระดับตลาดทั่วไป ทำให้ผลผลิตที่ให้ดูปีหกสามท่านจำได้ไหมครับที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่ ผลผลิตปีหกสามมันลดลงจากเดิมที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเหลือเพียงแค่พันเอ่อหนึ่งหมื่นกุ้งขาวคือแวนนาไม้ประมาณ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ทำให้ตรงนี้เรากำลังผลิตมาตามของบริษัทขนาดใหญ่นะครับซึ่งกลุ่มอาหาร นะครับกลุ่มยา นะครับกลุ่มพันธุ์กุ้ง ไม่ว่าราคาจะเป็นยังไงเขาก็ได้กำไรจากการกุมตลาดตรงนี้แล้ว และบริษัทเกษตรขนาดใหญ่นั้นเขามีเครือข่ายร้านค้าเครือข่ายรายย่อยนี้เต็มไปหมดสามารถผลิตสินค้าเกี่ยวกุ้งได้เองขายได้เอง สังเกตได้ว่าในช่วงปีห้าสี่นะครับที่เราถูกกีดกันทางการค้าเรื่องแรงงานเด็กนะฮะกับในส่วนของ โรคจากสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเรา เรานำเข้าไม่ได้แต่เขาไม่ไม่มีส่วนสะเทือน ตอนนี้ผลผลิตของกุ้งนะครับกุ้งแวนนาไมคลองตลาดทั้งหมดเราเป็นกุ้งกุ้งที่คุณภาพไม่สูงนักเราไม่สามารถขายได้ได้มากเลยนะครับนี่ประเด็นหนึ่งคือทำให้คุณภาพกุ้งนั้นต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ประเด็นที่สอง กระบวนการนำเข้าและส่งออกของกุ้ง การนำเข้ากุ้งเรามีโควต้านะครับไม่มีโควต้าครับนำเข้าโดยเสรีการส่งออกเรามีโควต้าเพียงบริษัทใหญ่เพียงไม่กี่บริษัทเท่านั้นที่ส่งออก นั่นก็คือหมายความว่าถ้าจะส่งออกต้องผ่านกระบวนการโควต้าแต่นำเข้าบริษัทขนาดใหญ่นั้นถ้าราคากุ้งมีผลิตน้อยจะควบคุมราคาเขานำเข้าจากต่างประเทศจากเอกวาดอร์จากอินเดียจากเวียดนามหรือให้ประเทศเพื่อนบ้านเราเลี้ยงแล้วส่งเข้ามาทำให้ราคากุ้งในประเทศไม่มีทางที่จะกระเตื้องได้เลย นั่นก็เพราะเขาผลิตเองได้ขายเองได้ร้านสะดวกซื้อของเขา และในส่วนของประชาชนจะขายเองตามตลาดก็ขายได้น้อย รวมถึงในส่วนของกุ้งตัวนี้นะครับ การผลิตการเลี้ยงบริษัทขนาดใหญ่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเขาใช้ผ้ายางนะครับปูในส่วนบ่อมันต่างกับชาวบ้านเขาเลี้ยงเขาใช้ดินเวลาเลี้ยงไปเที่ยวที่หนึ่งมันจะเกิดเขาเรียกว่า แก๊สขึ้นมาเป็นเป็นกรดต้องเอาปูนขาวไปล้างนะครั้งที่สองตัวจะเล็กลง พอขนาดเล็กลงไม่กินอาหารไปขายบริษัทขนาดใหญ่ก็ถูกกดราคาครับ นี่คือสาเหตุที่สำคัญก็คือ การ ควบคุมของทุนใหญ่ที่เข้ามาผูกขาดตัดตอนเรื่องอาหาร เรื่องเอ่อตัวพันธุ์กุ้งเรื่องของยารวมถึงต้นทุนผลิตเรื่องค่าไฟน้ำมันในการที่ปั๊มน้ำค่าไฟในการปั๊มลมให้กับกุ้ง ท่านประธานครับ เราไปเถียงอยู่หลายเรื่องเรื่องการส่งออกมันก็ประเด็นปลายเหตุแต่เรื่องการผูกขาดของกลุ่มทุนใหญ่เราไม่เคยพูดถึงเลย เรื่องการส่งออกที่มีโควต้าทำไมไม่เปิดให้คนส่งออกได้มากขึ้นและจำกัดการนำเข้าไม่ให้มาทลายตลาดในเมืองไทย สิ่งเหล่านี้รัฐบาลจำเป็นที่จะต้อง ให้ความสำคัญเรื่องนี้ทลายผู้ผูกขาดนะครับและเปิดให้ให้ส่งออกได้และมาวางทางวิชาการในแก้แก้ปัญหาโรคกุ้งและปัญหาเรื่องการใช้แรงงานให้ดีเพื่อกันการกีดกันทางการค้าสิ่งเหล่านี้นี่คือการแก้ปัญหาที่ถูกต้องสมบูรณ์นะครับถ้าเราแก้แบบเดิมเราก็ได้ผลแบบเดิมถ้าเราแก้ที่โครงสร้างทลายทุนผูกขาดให้ พี่น้องประชาชนสามารถที่จะประกอบกุ้งเสรีไม่ให้ใครมากุมอาหารกุมทุกสิ่งทุกอย่างและรวยอยู่เคียงคนกระจุกเดียวผมเชื่อว่าไม่มีทางแก้ปัญหาราคากุ้งได้นั่นก็หมายถึงรวมถึงสินค้าเกษตรตัวอื่นนะครับไม่ว่าเป็นไก่เป็นหมูเป็นข้าวโพดหรือเป็นสิ่งต่างๆเข้าสู่ระบบนี้เช่นกันครับ กลุ่มทุนใหญ่กลุ่มทั้งหมด นี่คือนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับก็คือการทลายคุณผูกขาด ถ้าเราไม่สามารถทลายตรงนี้และยังเกรงใจยังอยู่ใต้อานัตแบบนั้นผมเชื่อว่าไอ้ปัญหาที่เข้ายติแบบนี้จะเข้าทุกสมัยไม่มีทางแก้ไขได้เลยครับท่านประธานครับ